แต่มีกำไรให้เราเพราะว่าเราทำสม่ำเสมอ ต่อยอดมีการประเมินความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลารักษาคุณภาพแล้วก็ความประทับใจของลูกค้าถ้าเรายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้เราจะยืนได้นาน เราจะยืนได้นานถ้าเรายืมลมหายใจคนอื่นเนี่ยมันจะป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ มันจะป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแต่ถ้าเราแบบค้าขายแล้วเราค่อยๆทำค่อยๆเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยจากธุรกิจที่เราทำว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนเอ๊ะของเราทำไม ลูกค้า complain ว่ายังไงบ้าง ลูกค้า complain คุณภาพว่ายังไงบ้างเราสามารถปรับปรุงได้ไหมคนชอบไม่ชอบอันไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้แล้วค่อยๆทำไป มีความเสี่ยงน้อย มีความเสี่ยงน้อยเพราะเราลงทุนไม่เยอะ ไม่ต้องไปลงทุนเยอะ ยิ่งลงทุนเยอะก็ยิ่งแบกความเสี่ยงมากนะ แล้วบางทีลงทุนเยอะโดยการที่เราถูกหลอกขายฝันน่ะ เราเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จง่ายๆเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเราอยากประสบความสำเร็จมากเขาชวนคุณไปลงทุนคุณก็ไป ลงไปเลยปั้งก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย แต่คุณลืมมาดูตัวเองว่าเอ๊ะเรามีต้นทุนอะไรบ้าง เรามีต้นทุนอะไรเท่าเขาไหมเรามี ระบบหลังบ้านที่ดีหรือเปล่าเรามีทีมการตลาดที่จะโปรโมทไหม อะไรไหมที่ไม่มีเลยอยากทำก็ทำเลยแต่ว่าไม่มีทีมที่ช่วยบริหารหลังบ้านสุดท้ายก็ ฮะ เรียกอะไรนะ อะไร จับปูเหรอ แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ ไปไหนเนี่ยอันปันไปไหน อันปัน เขาไปตักปูแป้นกันค่ะเขาไปตักปูแป้นกัน เด็กไปกันหมดเลยทีมงาน หน้าตักปูแป้นปูแป้นลอยปลาอร่อยมากขอบคุณอาจารย์เบอร์ค่ะอาจารย์เบอร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ต้องมีอาจารย์เบอร์ อาจารย์เบอร์อุดหนุนใช่ไหมเนี่ยอาจารย์เบอร์เอาดีๆนะอุดหนุนเหรออุดหนุนป้าหนูเหรออาจารย์เบอร์ อาจารย์เบอร์ นะ ต้องอุ่นหรือทอดอีกไม่ต้องค่ะปลาสุกแล้ว 100% นะคะไม่อุ่นไม่เวฟพี่ทานได้เลยนะปลาเนี่ยสุกแล้ว 100% ไม่อุ่นไม่เวฟพี่สามารถทานได้ทันทีเลยกดตะกร้าได้เลยสั่งเรียบร้อยแล้วรอชิมขอบคุณค่ะ 3,900 คนขอกำลังใจ1ตะกร้าได้ไหมคะถ้าใจดีอะกดตะกร้าให้ก่อนนี่มีแบบนี่ทดลองทาน2ชิ้น200กรัมนะคะกับ400กรัมพี่เลือกเอาเลยไม่เค็มนะย้ำรอบที่1ล้านว่าปลาไม่เค็มนี่แพ็ค2ชิ้นไงหมดแล้วเหรอแพ็ค2ชิ้นหมดแล้วเหรอหมดแล้วใช่ไหมคะลองกดตะกร้าดูแพ็ค2ชิ้นหมดหรือยังคะมีแบบ2ชิ้นกับ4ชิ้นพี่เลือกเอา200กรัมกับ400กรัม สั่งแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะสวัสดี 4,000 คนค่ะอยากกินปูแป้นเอามาดองขายมันยังมีไม่เยอะอะสิ อยากขายอยู่เหมือนกันนะปูแป้นดองเนี่ย2 ชิ้นหมดแล้วค่ะ2 ชิ้นหมดแล้วค่ะ ขอ4 ชิ้นนะคะขอบคุณค่ะ2 ชิ้นหมดแล้วค่ะ134 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ไม่คิดว่าคนจะมาดูเยอะนะเนี่ย 3,000 คนกดตะกร้าให้หน่อยค่ะสัก40-30 บ้านพอแล้วเนี่ย 3,000 คน ทอดให้เสร็จแล้วนะคะพร้อมทานเลยปลาอินทรีดิฉันไม่อุ่นไม่เวฟพี่ทานได้ทันทีเลย ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟพี่ทานได้เลยปลาสดใหม่เป็นปลาสดนะคะไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่ปลาหมักเกลือไม่ใช่ปลาดองเกลือไม่ใช่ปลาฟิชนะคะปลาสดจากทะเล มาทำวันต่อวันส่งวันต่อวันทุกออเดอร์ที่สั่งคืนนี้พรุ่งนี้จะต้องส่งทันทีและหลังจากส่งแล้วกรุงเทพและปริมณฑลใช้เวลาแค่1 วันหรือ2 วันแต่ถ้าต่างจังหวัดไกลๆที่ส่งมาแล้วคือพะเยากับสงขลาใช้เวลา3 วันของถึงแล้วก็สินค้าไม่เสียหายนะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะ4 ชิ้น400 กรัมราคา429 บาทเป็นเนื้อปลาอินทรีสดๆเลยนะคะทำให้ใหม่ทำใหม่ทุกวันเนี่ยสมมติดิฉันตอนกลางคืนใช่ไหมดิฉันเอาปลามาจากแพปลามาส่งเย็นนี้ดิฉันก็แช่น้ำแข็งไว้ หมักน้ำแข็งไว้พรุ่งนี้เช้ามาปุ๊บแล่เนื้อแล้วก็ แช่น้ำกวนแป๊บหนึ่งจากนั้นก็เอาไปตากแดดครึ่งวันตากแดดเสร็จปุ๊บก็บ่ายก็ทอด ทอดอีกรอบแล้วไฟอ่อนหอมอร่อยมากได้นะคะถ้าใครจะทอดซ้ำก็ได้ถ้าใครจะทอดซ้ำก็ได้ถ้าจะเอาสดกว่านี้ต้องไปกินที่ทะเลใช่ค่ะ อ๋อสั่งแล้วค่ะจะเอาไปกินที่ทะเลโอเคเลิศเหมาะสำหรับใครเนี่ยแคมปิ้งได้ สายแคมปิ้งเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอยู่นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันนะคะไม่เสียนะเพราะว่าปลามันฟรีซอย่างดีเอ๊ะมันอะไรนะเขาเรียกว่าแพ็คสุญญากาศอย่างดี ไม่เน่าไม่เสียนะคะการันตีเลยขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องนี้นะคะสวัสดี 3,500 ท่าน กดตะกร้าให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ และผู้ซื้อสองคนสั่งแล้ว กลืนน้ำลายตามขอบคุณอาเบงค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณทุกท่านค่ะใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะ ขอสักคนละ1บ้านนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลย 3,500 ท่านสวัสดีค่ะ 1,146 คนขอบคุณค่ะ สั่งเรียบร้อยแล้วแพรรี่ขอบคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานค่ะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีเลยนะคะ147คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะขอบคนกดติดตามช่องเยอะมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากๆที่กดติดตามนะคะใจดีเคาะจอยด้วยได้ไหม 3,000 ท่านเคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะเคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะถ้าใครแบบ ยังไม่พร้อมที่จะสั่งสินค้าก็เคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะแล้วเอาปลาไปทานเคาะใจให้หน่อยได้ไหมคะแล้วเอาไปทาน เธอแล้วท่องเหมือน AI ไม่ใช่ AI ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะ ไม่ใช่ปลาเค็มอ้าวใครบินอะไรกันทำไมบินคะไม่เข้าใจ เรียบร้อยแล้วค่ะไว้กินกับข้าวต้ม กดแล้วนะคะ 3-5 ชิ้นขอบคุณค่ะสั่งแล้วแต่สงสัยพรุ่งนี้ฝนตกทำไงดี กี่บาทเปลี่ยนช่องเหรอคะใช่ค่ะ อยู่ประจำช่องนี้ค่ะจัดชุดเล็กแล้วขอบคุณค่ะ151บ้านแล้วขอบคุณค่ะโอ้ตะกร้าขึ้นไวมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตะกร้าขึ้นไวมากเลย151บ้านแล้วขอบคุณค่ะโอ้โหแล้วคนกดติดตามช่องอย่างไว กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะขึ้นฮอต404แล้วค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟพี่กินได้เลยนะ พี่กินได้เลยนะคะพร้อมเลยพร้อมทานทำแบบพร้อมทานไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่ปลาอินทรีเค็มเป็นปลาอินทรีแดดเดียวปลาสดแดดเดียวไม่ใช่ปลาหมักเกลือไม่ใช่ปลาดองเกลือได้ไปทานเล่นได้ได้ไปทานเล่นได้สามารถเอาไปประกอบเป็นเมนูอาหารได้เยอะแยะไปใส่แกงส้มได้เพราะมันไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่ปลาเค็ม <sighs> เค็มจากรสชาติของซอสค่ะที่เราหมักเพราะเราปลาเนี่ยปลาสดใช่ไหมพอเราล้างเสร็จเราแล่เนื้อเสร็จเราล้างเราต้องล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราเอาไปแช่น้ำกวนมันจะต้องแช่ค่ะปลาแดดเดียวมันจะต้องมีรสชาติหมดเหมือนปลาเหมือนหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องหมักซอสนิดนึงเพื่อให้มันมีความอร่อยแต่ว่าโดยเนื้อปลาอินทรีเขาจะเป็นปลาที่มีความหอมอยู่แล้ว ปลาอินทรีนะคะมันจะมีความหอมโดยเนื้อปลาของมันอยู่แล้ว หอมมากปลามันเนื้อหอมมาก ขยำข้าวทานได้เลย ไป หลวงพี่หรอไม่ใช่หลวงพี่ค่ะ156บ้านแล้วขอบคุณค่ะหิวข้าวอีกรอบเลยพี่กดตะกร้าไปแล้วก็ทำให้สดๆแบบนี้ ทำให้สดๆแบบนี้พี่ไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งกระทะเองเหมาะสำหรับคนอยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์คอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า ห้องที่เขาไม่ให้พี่ปรุงอาหารพี่ไม่อยากให้แบบกลิ่นมันติดห้องหลายวันอะไรหลายวันนะคะพี่กดตะกร้าได้เลยขอบคุณค่ะสั่งเรียบร้อยแล้วไม่เค็มค่ะพี่สายสมรค่ะไม่เค็มค่ะรับประกันเลยค่ะ รับประกันเลยค่ะสั่งแล้วขอบคุณค่ะส่งไปแพร่ถึงไวมากแพร่กี่วันคะ แพร่กี่วันคะถึงแพร่ไวมากมีลูกค้าบอกว่าไปแพร่ไวมากแพร่กี่วันคะพี่ขา แบบ2ชิ้นมันหมดแล้วค่ะตะกร้าแบบ2ชิ้นหมดแล้วใช่ไหมเห็นลูกค้าบอก กำลังสั่งค่ะขอบพระคุณค่ะพี่กดตะกร้าและชำระเงินเลย กดตะกร้าและชำระเงินเลย165บ้านแล้วขอบคุณค่ะเตรียม อิมานิมายังพันเต <laughs> นะคะ อิมานิมายังพันเตมัจฉานิสปริวารานิพร้อมถวายปลาแล้วซื้อแล้วจ้าขอบคุณค่ะ มีค่าส่งไหมลองดูนะคะ สั่งแล้วแบบอ๋อ2ชิ้นมีอยู่อ๋อ2ชิ้นยังมีค่ะกดได้2ชิ้นยังมีค่ะเมื่อกี้ใครบอกว่า2ชิ้นหมด2ชิ้นยังมีค่ะกดได้เลยค่ะ2ชิ้นยังมีอยู่ค่ะกดเลยค่ะ 171 บ้านละ2ชิ้นจะ239 บาทนะคะได้ราคาดีมาก239 บาทค่ะขอบคุณค่ะ239 บาท กดตะกร้าค่ะ2ชิ้นยังมีนะถ้าใครมีงบจำกัดกดแบบ2ชิ้นได้นะคะยินดีนะคะ กดได้เลยค่ะ172คนได้ซื้อสินค้าจากปลาแล้วค่ะเชียงใหม่นี่3วันเชียงใหม่3วันเองค่ะ พะเยาแพร่น่านเชียงใหม่3วันคือของเนี่ยไม่เกิน3ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่เกิน3วันได้ของทันที ไม่เกิน3วันได้ของทันทีค่ะใจดีกดตะกร้าเลย ส่งฟรีนะคะไม่เสียค่าส่งส่งฟรีด้วยค่ะไม่มีค่าส่งนะคะพี่176บ้านแล้ว สั่งแล้วสั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม Creator Live ด้วยขอบพระคุณนะคะคนกดติดตาม Creator Live เยอะมาก ขอบคุณค่ะ ฉีกทานได้เลยค่ะไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีค่ะการันตีเด้อ ไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีจากการันตีเด้อ สั่งแล้ว2ชิ้นขอบคุณค่ะ178บ้านแล้วค่ะ178คนแล้วค่ะออเดอร์ขึ้นไวไวออเดอร์ขึ้นไวมาก ขึ้นรัวขึ้นไวกทมกี่วันคะกทมวันเดียวหลังส่งวันเดียวถึงเลยกทมการันเตอร์ให้ค่ะการันเตอร์การันตีเข้าใจให้หนูด้วยนะขอบคุณค่ะ เข้าใจให้หนูด้วยนะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ กินไม่หมด ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามนะคะคุยกันได้นะคะ คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ วันนี้มาแบบอารมณ์ดีๆแล้วนะ วันนี้มาแบบอารมณ์ดีๆนะ ทุกคนก็ <laughs> ทุกคนก็ช่วยอุดหนุนดิฉันหน่อย 2,800 คน 2,800 ท่านค่ะ 2,800 ท่านนะคะพระแม่ยังไม่ลงนะคะวันนี้พระแม่ไม่เข้า วันนี้พระแม่ไม่เข้าค่ะ <laughs> พระแม่ไม่เข้าค่ะ พระแม่ไม่เข้าค่ะวันนี้พระแม่ไม่มาพระแม่กาลีไม่มาค่ะพระแม่กาลีไม่ประทับวันนี้ มี 2-3 ช่องค่ะ2ชิ้นถูกกดมาแล้วกดเลยพี่ปะ พี่กดหน่อยเขาจะเข้าใจให้หนูด้วยปะ ทำไมอ่ะทำไมปิ้วอ่ะ ทำไมปิ้วอ่ะ โอ้ยไม่ทำไมช่องเขาช่องใหญ่นะเขาเป็นช่องใหญ่นะจะปิ้วได้ไง 2,700 ท่านขอบคุณนะคะกดตะกร้าให้หนูหน่อย ปลาอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทานและได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันที ได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟนะคะสามารถทานได้เลยใจดีกดตะกร้าได้เลยจ้ะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะสั่งไปเมื่อวาน4ชิ้นรอชิมอยู่ ขอบคุณนะคะ4ชิ้น5ชิ้นก็ว่ากันไป นะคะและผู้ซื้อ4คนกำลังซื้อขอบพระคุณค่ะ ทำไมอ่ะ สาเหตุเพราะอะไรคะสาเหตุเพราะอะไร มันต้องมีสาเหตุ น้ำฝนรถใหม่แบบ น้ำฝนรถใหม่เบามากอีคันนี้เบามาก คันนี้เบามากเลย อ้าวเหรอ แต่กดเยอะมาก กดเยอะ แต่เขามีช่องสำรองใช้ช่องสำรองได้ดึงตะกร้าได้ อะไรได้เหมือนกัน กดเขาเยอะจริงๆ TikTok ต้องยอมรับเลยโอ้โหแล้วบางที AI ก็แบบจับผิดอะไรผิด จับผิดอะไรผิดโอ้ ตรงในกางเกงหรือเปล่าที่เบา อ๋อ อย่างนี้เนาะอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะโอ้โห188บ้านแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขออีก12บ้านค่ะแม่ขออีก12บ้านนะคะใครใจดีจ้ะ ใครใจดีไหมจ๊ะคุณแม่อีก12บ้านนะคะกดให้หน่อยปลาอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานค่ะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีนะคะสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจ รับ ช่วยรับอะไร ได้รับของวันนี้อร่อยมากขอบคุณค่ะ แม่คิดยังไงกับไลฟ์เจนนี่ไปคิดอะไรกับเขาล่ะ มันไม่คิดอะไรกับเขาก็ต้องชื่นชมเขาว่าเขาเป็นคนที่ต่อยอดเขาเป็นคนที่ต่อยอด อะไรอ่ะ ต่อยอดอะไรอ่ะต้องใช้คำว่ายังไงอ่ะ เวลาที่เขาเจอปัญหาเวลาที่เขาเจอปัญหาเวลาเขามีปัญหาเขาสามารถต่อยอด จากปัญหาที่มันเกิดจากวิกฤตที่มันมีให้มันกลายเป็นโอกาสได้อ่ะซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้แบบนั้น อ่ะไหนๆดราม่ามันก็เกิดดราม่ามันมีดราม่ามันเกิดคุณจะจมอยู่กับดราม่าโดยที่ไม่ได้อะไรเหรอ คุณจะไปจมอยู่กับดราม่าทำไมให้มันไม่ได้อะไรคุณก็ต้องต่อยอด พลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสต่อยอดจากดราม่ามาให้มันเป็นพลังบวกอ่ะ เปลี่ยนพลังลบให้มันมากลายเป็นพลังบวกให้มันได้อะไรไหนๆปัญหามันก็เกิดแล้ว ดีกว่ามานั่งร้องไห้ฟูมฟายมันได้อะไรมันไม่ได้อะไร เพราะคนเราต่อให้มันจะมีปัญหามันจะเกิดดราม่ามันจะเสียใจขนาดไหนชีวิตมันต้องไปต่อโดยพื้นฐานมันเป็นแบบนั้นนะ โดยพื้นฐานข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ว่าคนเราอ่ะในชีวิตต่อให้เราจะเสียใจขนาดไหนก็ตามเจอปัญหาใหญ่ขนาดไหนก็ตามเจอวิกฤตขนาดไหนก็ตามแต่ข้อเท็จจริงคือทุกคนมันต้องไปต่อ ทุกคนมันต้องไปต่อชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อฉะนั้น คนที่ ลุกได้เร็วคนที่ลุกได้เร็วคนที่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้เร็ว คือคนที่ได้เปรียบ คือคนที่ได้เปรียบ ใช่ไหม ฉะนั้นแหละคุณต้องเห็นวิกฤตคุณต้องเห็นโอกาสในวิกฤต เห็นสุขที่มันอยู่ในทุกข์ให้มันได้อะ มันต้องทำทุกคนแหละทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เจนนี่ค่ะทุกคนที่ใครก็ตามที่คุณคิดว่าคุณกำลังเจอวิกฤตอยู่อะแล้วคุณสามารถเห็นช่องทางอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นผลพลอยได้ จากวิกฤตที่มันเกิดอะคุณต้องคว้ามันไว้ คุณต้องคว้ามันไว้ค่ะคุณจะมามัวแต่มานั่งร้องไห้เศร้าโศกอาดูรอยู่มันไม่ได้อะไร มีแต่พลังลบมีแต่พลังลบ มีแต่พลังลบใช่ไหมเหมือนเราเศร้าอ่ะสมมติว่าดิฉันเจอเรื่องเฟลแล้วดิฉันมานั่งเศร้าอยู่คนเดียวอ่ะดิฉันก็จะมีแต่จิตมันก็จะดิ่ง ความคิดเราก็ดิ่งแล้วก็ยิ่งเศร้าแล้วก็บางทีเดี๋ยวก็เศร้ามากๆบางทีแล้วเราเป็นซึมเศร้าไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะเพราะมันเสพแต่อารมณ์ลบๆนั่งคิดแต่เรื่องที่มันลบ อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอเรื่องที่มันบั่นทอนกำลังใจเราบั่นทอนจิตใจเราเราหาคนคุยเราหาเพื่อนคุยเราขึ้นไลฟ์เราขายของเห็นไหมล่ะ อ่ะเห็นรายได้เห็นอะไรมันมีเรื่องมาชุบชูจิตใจอ่ะมันก็ทำให้เราแบบคลายความทุกข์จาก ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ชีวิตมันก็ไปต่อของมันได้ เรื่องเศร้ามันก็กลายเป็นเรื่องเล็กทันทีเพราะมันมีเรื่องดีที่มันใหญ่กว่าเรื่องเศร้า มีคนมาหาที่บ้านมีคนมาจ้างงาน มีคนชื่นชมจากการที่เราขยันเราอะไรก็ว่าไป ก็เป็นพลังบวก ใช่ปะล่ะมันก็เป็นเรื่องดี อ้าวเหรอคะ206บ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ206บ้านแล้วค่ะกดตะกร้าเลยปลาอินทรีอร่อยขอบคุณค่ะได้ของวันนี้อร่อยมากขอบคุณค่ะสั่งแล้วนะคะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะใครใจดีขอ1บ้านนะคะตอนนี้เลย 2,900 ท่านขอ1บ้านค่ะ ขอ1บ้านนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน อ๋อเหรอ เหรอ เหรออ้าว เขาไลฟ์ช่องสำรองแล้วมั่ง ไม่มีปลายทาง ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไปปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีค่ะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แม่ไม่ทำคอลลาเจนไม่ได้ทำแล้วค่ะเคยทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราอะ ทุกคนเข้าใจไหมมัน feel มันไม่ใช่ทางของเราอะดิฉันมันเป็นเหมาะกับคนแบบต้องขายของกินอะไรแบบนี้แหละ มันเป็นทางคนเรามันต้องรู้ทางตัวเองด้วยนะ อันนั้นมันไม่ใช่ทางของดิฉันอะ ทำของพวกนั้นมันต้องทำการตลาดเยอะนะคะทุกคนมันต้องทำการตลาดเยอะต้องลงทุนเยอะต้องทำการตลาดเยอะแต่ดิฉันขายของแบบนี้ดิฉันไม่ต้องลงทุนเยอะและดิฉันสบายใจสมมุติว่าถ้าดิฉันจะขายคอลลาเจน กินบุหรี่นะมานั่งดม อ๋อนึกว่าจะมานั่งกิน โอเค อาจจะเล่าให้ฟังทุกวันนี้ฉันเคยทำแล้ว แล้วก็จะเอาบทเรียนจากการทำธุรกิจเอามาเล่าให้ฟัง ลองทำหมดแล้วทุกอย่างไม่ใช่ไม่เคยลองทำกาแฟเคยทำแล้วค่ะ กาแฟเคยลองทำกาแฟลองทำอาหารเสริมอะไรเนี้ยเคยลองแล้ว แต่หนึ่งถ้าสมมติว่าเราจะทำแบบนั้นอ่ะหนึ่งเราต้องลงทุนเยอะ เพราะว่าเวลาเราไปจ้างโรงงานผลิตอ่ะมันจะมีขั้นต่ำกี่พันบ้านก็ว่าไป5,000บ้าน10,000บ้านเอ้ย10,000ออเดอร์10,000บ้านก็คือ10,000ออเดอร์นะคะ นั่นแหละ ต้องไปจ้างทำอะไรทำเข้าใจไหมทุกคนกดตะกร้านะคะปลาอินทรีแดดเดียวกดตะกร้าเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวเราก็ต้องลงทุนเยอะพอลงทุนเยอะปุ๊บสินค้าจะมากองอยู่บ้านเรา สินค้าจะมากองอยู่บ้านแล้วนี่เราต้องระบายแล้วเราต้องระบายและหาทางระบาย หาทางระบาย ต้องทำการตลาดต้องจ้างอินฟูเหมือนที่เขาทำกันต้องจ้างอาศัยเราคนเดียวไม่ได้นะคะต้องอาศัยช่องที่เขาแบบคนติดตามเยอะคนรู้จักเยอะเพื่อให้มันแมสให้มันติดตลาดโอ้ยุ่งยากลงทุนเยอะค่ะลงทุนเยอะลงทุนเยอะทำแบบนี้สบายมากดิฉันสบายใจมากดิฉันสบายใจมากหนึ่งดิฉันควบคุมความเสี่ยงได้วันไหนไม่มีปลาปุ๊บดิฉันเลิกทำได้ทันทีเลยหมดปลาดิฉันก็ไปทำอย่างอื่นควบคุมความเสี่ยงได้และของขายขายแค่ตามออเดอร์เท่านั้นดิฉันไม่ชอบขายของที่ต้องมาสต็อกแล้วหาลูกค้าทีหลังดิฉันขายของแบบหาลูกค้าก่อนแล้วเอาของมาทีหลังเข้าใจไหมมันคนละแบบเลยนะวิธีคิดดิฉันนะถ้าขายของปกติทั่วไปคือเอาสินค้ามาก่อนหาลูกค้าทีหลังแต่ดิฉันขายของคือหาลูกค้าก่อนสินค้ามาทีหลังเนี่ยเหมือนทุกคนกดสั่งปลาเนี่ยคือสั่งล่วงหน้านะคุณสั่งออเดอร์ดิฉันเนี่ยคุณสั่งเรื่องล่วงหน้านะครับเพราะปลาจะทอดวันพรุ่งนี้ปลาจะทอดวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ทอดวันนี้ไม่ใช่ทอดวันนี้ไม่มีปลาที่ทอดไว้เพื่อเอาไปส่งให้พวกคุณไม่มี